สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผม PDEsterTH จะมาแนะนำเกมมือถือเปิดใหม่ที่มีชื่อว่า Ronin The Last Samurai และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ Ronin The Last Samurai เป็นเกมแนว Action Fighting ภาพวาดพู่กัน 2 มิติสุดคลาสสิก เราจะได้รับบทบาทเป็น samurai คนสุดท้ายของยุคสมัยแห่งสงคราม ที่เจ้านายของเขาถูกสังหารจนต้องกลายเป็น samurai ไร้นาย โดย samurai ไร้นายจะถูกเรียกว่าโรนิน และเพื่อล้างแค้นให้กับการตายของเจ้านาย เราจะต้องฝึกฝนโรนินผู้นี้ให้แข็งแกร่ง และตามหาอุปกรณ์สุดเทพให้เขาใส่ เพื่อทำการล้างแค้นให้กับการตายของเจ้านายให้ได้ ระบบการเล่นของเกมนี้ง่ายมาก แค่ฟันศัตรูทั้งหมดให้ตายก่อนที่เราจะตายเท่านั้นเอง อาจจะดูง่าย แต่ในความง่ายนี้ได้แฝงความยากและความท้าทายในเชิง mechanic เอาไว้อยู่ เพราะเกมนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าเกจกระบวนท่าอยู่ ถ้าเราโจมตีหรือกดป้องกันได้ถูกจังหวะแล้วก็จะสามารถลดเกจกระบวนท่าของศัตรูได้เยอะเลยทีเดียว และเมื่อไหร่ก็ตามที่เกจกระบวนท่านี้เต็ม ศัตรูจะติด stun เปิดช่องว่างให้เราโจมตีได้อย่างง่ายดายเลยล่ะ แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ศัตรูนะที่มีเกจนี้ เราก็มีเช่นกัน ดังนั้นจะมัวแต่บล็อกไม่ได้ จะต้องรีบสวนกลับเพื่อกำจัดศัตรูให้เร็วที่สุดก่อนที่เกจของเราจะเต็ม เห็นแบบนี้ผมว่าเพื่อนๆต้องรู้สึกคุ้นๆบ้างแล้วล่ะ เพราะระบบเกจกระบวนท่านี้มันคล้ายกับระบบในเกม Sekiro Shadows Die Twice มากๆเลยนะครับ ที่สำคัญคือเกมนี้ห้ามตาย เพราะถ้าตายเราจะกลับมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ด่านแรกทันที เราจะต้องรีบผ่านด่านทั้งหมดเพื่อตามหา checkpoint ให้ได้ อย่างเช่น ในด่านแรกจะมีทั้งหมด 20 ด่าน พอเราผ่าน 20 ด่านแล้ว เราก็จะสามารถไปเริ่มเล่นด่านใหม่ได้ โดยที่ไม่ต้องวนกลับมาเล่นด่านเก่านะครับ เกมนี้มี mechanic ให้เราใช้ในการเล่นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบพุ่งที่สามารถเข้าหาศัตรูได้อย่างรวดเร็ว การป้องกันและการปัดป้องเพื่อรับมือกับการโจมตีของศัตรู โดยการป้องกันจะทำได้แค่ลด damage แต่การปัดป้องนอกจากเราจะไม่ได้รับ damage แล้ว เกจกระบวนท่าของศัตรูจะลดลงเยอะด้วย ทว่าจะมีการโจมตีอีกประเภทหนึ่งที่เป็นการโจมตีหนักที่เราไม่สามารถปัดป้องได้ ต้องโจมตีสวนกลับอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะรอด mechanic เหล่านี้มันอาจจะง่าย ถ้าเกิดเราดวลกันแบบตัวต่อตัว แต่ถ้าลองเจอศัตรูลุมดูสิครับ ตัวหนึ่งตีธรรมดา ตัวหนึ่งตีหนัก ตัวหนึ่งยิงปืนใส่ บอกเลยว่าคิดแทบไม่ทันว่าจะต้องทำอะไรก่อน ศัตรูแต่ละตัวจะมีรูปแบบการโจมตีที่ไม่เหมือนกันเลย ส่งผลให้จังหวะการปัดป้องและโจมตีสวนกลับไม่เหมือนกันด้วย สิ่งที่ทำให้เราสามารถรับมือกับพวกเขาได้คือ การสังเกตการโจมตีของพวกเขาและลองหาจังหวะที่จะสามารถปัดป้องหรือสวนกลับได้ เมื่อเราเจอพวกเขาบ่อยเข้า เราจะชินและสามารถจับจังหวะได้เองโดยอัตโนมัติ เห็นเกมเล่นง่ายแบบนี้ แต่ชั่วโมงบินก็สำคัญเหมือนกัน ยิ่งเล่นบ่อยก็จะยิ่งเทพขึ้น หรือถ้าอยากจะฝึกฝนกับศัตรูเฉพาะทาง ก็สามารถมาฝึกฝนได้ในม้วนหนังสือหวงห้ามนะครับ จะมีข้อมูลของศัตรูทั้งหมดที่เราเคยสู้มา พร้อมมีเมนูให้เราลองสู้ด้วยนะ เกมนี้มันไม่ได้ง่ายที่คิดหรอกครับ ยังไงก็ต้องมีตายกันบ้าง ถ้าตายแล้วเราก็ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่อย่างที่ผมบอก แต่ก่อนจะเริ่มใหม่ เราก็ควรอัปเกรดอุปกรณ์ของตัวละครเราให้เก่งขึ้นซะก่อน จะได้เล่นด่านแรกๆได้สบายขึ้น แล้วค่อยไปเอาจริงกับด่านหลังๆที่เราพลาด โดยการอัปเกรดอุปกรณ์จะประกอบไปด้วยการอัพเลเวล การปลุกพลังอุปกรณ์ และการรวมอุปกรณ์ จะใช้วิธีไหนก็ขึ้นกับอุปกรณ์ที่เพื่อนๆมี ในช่วงแรกก็เน้นอัพเลเวลไปก่อน มีอะไรก็ใช้ไป พอมีอุปกรณ์มากขึ้น ค่อยมานั่งปลุกพลัง หรือรวมอุปกรณ์เพื่อหาของเทพกว่ามาใช้งานนะครับ สรุปสำหรับเกม Ronin The Last Samurai เป็นเกมที่มีระบบการเล่นเข้าใจง่ายและเล่นไม่ยาก แต่ความไม่ยากนี้มันมีความท้าทายในเชิง mechanic แฝงอยู่ ต้องอาศัยจังหวะการกดจอที่ดีถึงจะสามารถชนะได้ ตายก็ไม่เป็นไร เอาของที่ได้มาจากการเล่นมาอัปเกรดตัวละครเราให้เก่งขึ้นได้ เป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆ เพลินๆ ยิ่งฝึกยิ่งเก่ง บอกเลยว่าเล่นยังไงก็ไม่มีเบื่อครับ แต่อาจจะหัวร้อนหน่อยนะ ถ้าตายด่านเดิมบ่อยๆ แล้วมันไม่ผ่านสักทีเนี่ย ก็ขอจบการแนะนำเกมมือถือ Ronin The Last Samurai เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครลองเล่นแล้วสนุกไม่สนุกยังไงมาคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด sub ช่อง PDEsterTH ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ